ทุกคนค่ะ วันนี้จะมาลอง cushion ของ Skintific ตัวนี้นะคะ หนูลังเลอยู่นานว่าจะกดเบอร์อะไรดี ระหว่าง 04 กับ 05 แต่ด้วยความดำของเราแล้วนั้น เบอร์ 5 เหอะ แต่ว่าเวลาตอนที่หนูแบบดู คนอื่นเขารีวิวเบอร์ 5 อะไรอย่างเงี้ย หนูรู้สึกแบบ มันเหลือง มันเหลืองจนแบบเหลืองมากอะ แต่เหลืองก็ดีกว่าเทา <laughs> เอาเข้มมาดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ โอ้ยสวยมากเลยทุกคน Hi <laughs> เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ ตื่นเต้นอะ จริงๆ หนูเป็นคนที่ใช้ cushion รองพื้นอะไรอย่างเงี้ยมัน ไม่ค่อยอันนั้นหรอก เพราะว่า ใช้อะไรหน้าก็เหยอะ ชึบ โหฟองน้ำนุ่มอ่ะ จืด ก็ แกะเลย ชึบ สีคือแบบ ลองเลยนะ เอาตรงไหนดี เอาตรงนี้นะที่มันมีรอยดำๆ รอยดำทั้งหน้า <laughs> หนึ่ง สอง สาม เอ้ย สัมผัสมันแบบว่า อุ้ยทุกคน เนื้อดีมาก เหลืองไหมอ่ะ เหลืองมากไหมอ่ะ เหลืองมากไหมอ่ะ อุ๊ย เนื้อสัมผัสดีเวอร์ อุ๊ยฟองน้ำนุ่มมากอะทุกคน <laughs> ฟองน้ำนุ่มมาก อะ ทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะ ปกปิดก็ดีนะ เดี๋ยวหนูบิวตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึงดิ หนึ่ง สอง สาม ชึบ มันดูเป็นไงอะทุกคน แต่สีจริงอะสีเดียวกับผิวเลยอะ ในกล้องเป็นยังไงไม่รู้อะ ในกล้องเหมือนเหลืองมากปะ แต่สีจริงอะคือสีเดียวกับผิวเลย โอเค เดี๋ยวหนูลงทั้งหน้าเลยแล้วกันเนาะ รู้ว่าเนื้อเขาดีมากเลยอะ เนื้อดีปกปิดคุมมัน แต่ว่า คุมได้ขนาดไหนอะ ต้องมารอดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่าหน้านัวอะไรก็เอาไม่อยู่บอกเลย ทุกคนคิดว่าไงอะ ทุกคนสีจริงมันสีเดียวกับผิวหนูเลยอะทุกคนมันเนียนเรียบไปเลยอะ เนื้อสัมผัสมันคือแบบ มันแมทเข้าหน้าเลยอะ เฮ้ยชอบอะ แนบไปกับผิวเลยอะทุกคนว่าไง ชอบว่ะ ตัดสินใจไม่ผิดเลยที่ซื้อแบบแล้วก็ตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกเบอร์5ด้วย สีเดียวกับผิวเลยค่ะแม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋าสวยมากเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวมาให้ดู โอ้ยทุกคนผิวสวยเวอร์ โอ้ยชอบอ่ะ ลืมทาลิปหรือเปล่า <laughs> ลืมทาลิปหรือเปล่าทาลิปแป๊บนึงนะคะ ดินสอเขียนขอบปากเหรอคะไม่ใช่ค่ะดินสอเขียนคิ้ว <laughs> ดินสอเขียนขอบปากเหรอคะไม่ใช่ค่ะดินสอเขียนคิ้ว ว้าย ว้าย เจอแล้ว cushion ที่ ทำให้ผิวสวย ถึงตัวเราจะดำอ่ะ ใช้ cushion อ่ะ แล้วมันดูผิว glow สวยอ่ะทุกคน ทุกคนในกระจกข้างนอกตรงนี้คือสวยมากอ่ะโอ้จริง อันนี้นะคะใช้ลิปของลิปพราวค่ะเบอร์04สีนี้สวยมากนะทุกคน เป็นสีนูดที่แบบว่า ชมพูแต่ว่าไม่ขาวอ่ะ เลิศ